เฮ้ยสุดสวย สวย เออลุกขึ้นมาได้ขี่มาลายหน่อย <laughs> ดูท่าขี่แห่งความแข็งแกร่งเกมมหัศจรรย์เอานะดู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 ไม่มีใคร ไม่มีใคร ขวางทำลายข้าได้เราหาวัวยังไม่เจอเลยเพื่อนๆ เออเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด กาวพี่วัว พี่วัวต่อยได้ไหมเนี่ย เฮ้ยต่อยได้ เฮ้ยต่อยได้ เออ เอา <laughs> สโลว์จัง ตายเลยเหรอ เฮ้ย วัว ต่อยยังไม่ทันอะไรเลย แล้วไม่หยุดด้วยนะ ฉัน ล่องลอยอากาศ หรือ ไร <laughs> เกมอะไรไม่รู้ครับเนี่ย โคตรโหด